สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดี FC ต้าเม็คโคสะเมิงทุกท่านนะครับผม เอา ลงจากรถแล้วครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับงานถมที่เนาะนะครับ เอาดินในคลองนะครับ ถมที่นะครับ ปรับพื้นที่เนาะนะครับ กับบูมยาว 140 LC Super XM ครับ 12 เมตรนะครับ ขับโดยจารย์เดี่ยวกับทีมงานน้องแทรกเตอร์เนาะนะครับ เหลือนิดเดียวแล้วครับ จะเอาให้เสร็จเลยนะครับ จะทอยขึ้นมาให้เสร็จเลยนะครับ น่าจะไม่ลงมาแล้ว น่าจะหาเก็บดินแถวนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ ไม่ไหวครับ เย็นหนาว แอร์เย็นเกินครับพี่น้องนะครับ ลงมาชมบรรยากาศด้านล่างบ้างนะครับ กับอาจารย์เดี่ยวนะครับ เมื่อวานนี้ก็เพิ่มขนาดออกไปแล้วเนาะนะครับ วันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ได้เปรียบครับ ช่วงชกยาวนะครับ บูมยาวเรา นะครับ นี่ อยู่กับ 140 นะครับ พี่น้องนะครับ ยื้อไกลยื้อใกล้ได้หมดครับพี่น้อง ตอนนี้คือเก็บดินขึ้นมาใส่อย่างเดียวครับพี่น้องนะครับ ไม่ลงมาแล้วนะครับ ขาดนิดขาดหน่อยนะครับ เก็บเอานะครับ อาจจะจ้วงเอาแถวนี้แหละพี่น้องนะครับ ชมครับ บรรยากาศเย็นๆ นะครับ วันนี้นะครับ อากาศดีครับ ลมแรงนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เสียงนะครับ เสียงลมน่าจะเข้าอยู่นะครับ น้าอองก็มาแล้ว ได้กลับไปแล้วนะครับ กลับมาดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ลงมาไหม อาจจะลงมาครับ ดินไม่พอพี่น้อง ลงมาแล้ว โซ่ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ ไปทอยดินเหมือนเดิมครับ เอา เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันพี่น้อง เมื่อเช้านี้น้องอองก็มาขับคันแดงนะครับพี่น้อง คูโบต้าเนาะนะครับ มาขุดวางท่อนะครับ ขุดลอกวางท่อเนาะนั่นนะ ทอยดินครับพี่น้อง อย่างว่าครับ ได้เปรียบช่วงชกนะ นี่ เหลือเฟือครับ นี่ชมไปครับพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครสะเมิงด้วยนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับ เพจต้าแมคโครสะเมิง Excavator นะครับผม and Truck นะ หรือจะเป็น YouTube นะครับหรือ TikTok ครับเข้าไปชมผลงานได้นะครับกับทีมงานน้องแท็กเตอร์เนาะนะครับ กับเจ้าไข่เขียวครับ140สวยงามครับ ช่วงชกไกลครับเนี่ยยืดสุดเลย นะ เอาให้เสร็จตรงนี้ครับพี่น้องนะครับ อาจารย์เดี่ยวขอให้เสร็จตรงนี้พอพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บงานก็แต่ง นะครับก็จะเหลือคันแดงไว้ครับนะครับทีนี้ก็เตรียมย้ายครับพรุ่งนี้นะครับ เหลือไปชมมุมด้านล่างกันบ้างพี่น้อง นะครับ ถอยเสร็จของวันนี้นะครับวันนี้เอาให้เสร็จนะครับ วันนี้วันเดียวครับวันสุดท้ายแล้วนะครับลูกค้าตามแล้วนะพี่น้อง จ้วงเป็นจ้วงครับดินอ่อนๆสบายๆครับพี่น้อง นี่ สวยจริงนะไม่อวยครับพี่น้อง กล้องยังไม่พอเลยมันยาวเกิน ใช้โหมดเฮดเสียงก็จะเบาลงมานิดนึงนะพี่น้องนะครับเสียงเบามากนะครับแต่ความไวความเร็วก็ยังเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ ไม่ได้ต่างจากเดิมมากครับพี่น้องนะครับ ถึงแม้จะเป็นแขนยาวเนาะ นี่ครับ สุดๆจริงครับ140ของเรานะพี่น้องนี่ เจ้าเดียวครับเจ้าแรกเนาะในเขตนี้นะครับ เปลี่ยนจาก Mark T ก็มาเป็นเจ้า Super XM นะครับ แขนเดิมครับ แขนเดิมเจ้า Mark T นะครับคุณปู่นะครับ แขนเดิมแขนเดิมนะครับ เพิ่มเติมมาอยู่ใน Super XM แล้วเนาะนะครับนี่ เปลี่ยนแขนยาวในงานมีไม่หยุดเลยพี่น้องนะครับ อาจารย์เดี๋ยวจะเอาให้เสร็จเลยของวันนี้นะครับให้เสร็จเลยนะครับดูจนเสร็จเลยพี่น้องนะครับ ถอยให้เสร็จเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองเก่าเนาะคลองนะครับ เอาดินคลองนี่แหละพี่น้อง มาทำถมที่นะครับลอก เนี่ยช่วงชกยืดได้สุดครับ ค่อยๆลากไป เอาหลายๆมุมครับให้ได้ชมกันเนาะนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเนาะเปลี่ยนบูมยาวพี่น้องนะครับ ไม่มีอะไรเสริมนะครับรองรับ LC แล้วเนาะคำว่า LC เนาะ นะครับคือรองรับบูมยาวอยู่แล้วเนาะแท็กยาวเป็นพิเศษนะครับนี่ ก็เปลี่ยนเป็นแขนยาวก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นมาอีกนิดนึงนะพี่น้องเนาะนะครับประหยัดน้ำมันช่วยได้ด้วยนะครับ ลองขับโหมด H แล้วครับเหมือนเดิมขับไม่ไหวครับเร็วนะครับ เอาให้เสร็จครับอาจารย์เดียวนะครับอยู่กับอาจารย์เดียวกับพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ ของวันนี้เอาให้เสร็จเลยนะครับ ช่วงเป็นช่วง ก็จะติดตามผลงานไปเรื่อยครับพี่น้องนะครับก็เจ้าไข่เขียวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ รุ่นนี้ก็ใช้ดีครับพี่น้องนะครับตั้งแต่ซื้อมานะครับ บอกเลยว่าใช้ดีนะครับถูกใจครับถูกใจเถ้าแก่นะเถ้าแก่ก็สายโกเบครับพี่น้อง ก็ยังยอมรับใน คุณภาพนะครับนี่ คิดดูนะพี่น้อง รถคันนี้รถน้ำเค็มนะครับพี่น้องนะครับ เข้าปีที่4แล้วเนาะนะครับ สภาพรถ ยังใหม่กริบนะครับดูการดูแลนะครับการดูแลรักษานะครับของน้าอองเนาะ ดินนี่ก็ดินน้ำเค็มนะครับเนาะดินเค็มนะครับทุกอย่างเค็มหมด นะครับ ถ้าว่าไม่ดูแลรักษานะครับช่วงล่างสนิมกินหมดแล้วครับพี่น้องนะครับ ใต้คนขับนะครับสนิมชอบกินนะครับทั้งแท็กทั้งอะไรไปหมดแล้วพี่น้องทั้งบูมอาร์มนี่นะครับพี่น้องถ้าไม่รักษา นะครับ รถไม่ถึงปี2ปีครับถ้าไม่รักษาคือสนิมกินหมดครับ3 ปีหน้าขายทอดตลาดได้นะครับแต่ว่าคันนี้ ได้การดูแลรักษาอย่างดีครับของน้าอองนะครับกลับบ้านกับช่องไปปุ๊บ ฉีดล้างแช่น้ำมันเครื่องนะครับเนาะ อาบน้ำมันเครื่องแช่แท็กแช่อะไรนะครับ ดูแลเป็นอย่างดีครับรถคันนี้นะครับก็อยู่กับน้าอองนานๆนะครับคันนี้ สภาพนี้นะครับ ถือว่าใหม่นะครับใหม่มากนะครับรถน้ำเค็มเนี่ยนะครับ ส่วนคนขับของเราก็คืออาจารย์เดียวนะครับ โซโล่ไปนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขาไขว้ห้างแล้วนะครับ เหลือไม่มากแล้วพี่น้องนะครับ จ้วงกันไป เอาให้เสร็จครับวันนี้นะครับ เอาให้เสร็จพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บงาน อาจจะกองนี้กองเดียวแล้วพี่น้องก็เสร็จครับพี่น้อง ก็ให้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ เสียงเครื่องเงียบ ตัวแทนเจ้าคุณปู่มาร์คทีนะครับผู้เฒ่าแห่งลุ่มน้ำทับทองเนาะนะครับ ส่วนอาจารย์เดียวก็ชอบแขนยาวไปแล้วครับทุกวันนี้นะครับ อยู่ตรงไหนก็ถึงแกบอกนะครับสบายนะครับไม่เหมือนแขนสั้นเมื่อก่อนเนาะ ขัดใจนิดๆหน่อยๆพอดินไม่พอดินขาดดินไม่ถึงนะครับแต่นี่คือยืนตรงไหนยืนตรงนั้นครับพี่น้องไม่ต้องเคลื่อนเยอะนะครับ นี่ดูการขับนะครับ เดี๋ยวยาวไปพี่น้อง เอาพี่น้องได้ดูจนเสร็จเลยแหละครับพี่น้อง พอมาอยู่ตรงนี้ยังเหลือเยอะนะครับยังเยอะนะ ยังขาดอยู่โน่นตักไปเผื่อนะพี่น้อง เอาดูให้จบเลยครับเอาให้เสร็จนะครับ จะได้กลับพร้อมกัน6 โมงก็6 โมงครับวันนี้ ไปแท็ก70 เซนนะครับรุ่นนี้เนาะ roller 7ตัวครับ carrier 2ตัวนะครับ เครื่อง4สูบครับมิตซูบิชินะครับ common rail นะครับ Direct Injection เนาะ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นี่93 แรงม้านะครับ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่13 ตัน 7นะครับบวกคนขับบวกน้ำมันถังน้ำมันเนาะ275 ลิตรก็14 ตันพอดีครับนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ถัดจากรุ่นนี้ไปก็จะเป็นเครื่อง Isuzu นะครับความเร็วเนาะนะครับ รุ่น 8 นะครับ จะเป็นเครื่องของ Mitsubishi นะครับ พอมันเริ่มแห้งก็เริ่มดังแล้วพี่น้องนะครับ ไม่ได้โดนน้ำเนาะนะครับ เสียงแท็ก มารอดูตอนสุดท้ายของอาจารย์เดี่ยวขึ้นชันๆนะพี่น้องนะครับ ขึ้นตอนกลับเนี่ย นะครับ ถือว่าชันเหมือนกันแหละพี่น้องนะครับ มาดูบูมยาวขึ้นชันบ้าง รองเท้าหายไป2คู่แล้วพี่น้องนะครับ ตีป่าทีไรรองเท้าหายทุกทีครับพี่น้องนะครับ คู่ใหม่นะครับนั่นนะ ส่วน PM นะครับ รุ่นนี้ก็จะ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็หมดไปนานแล้วเนาะนะครับ ส่วนการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้องอองก็ยังใช้ของอาริยะเหมือนเดิมครับ ให้ช่างศูนย์มาเปลี่ยนให้เหมือนเดิมนะครับ เหลือเชื่อนะครับ ดูเหมือนน้อยๆพี่น้องตอนแรกอะ แต่พอไปเอามาโอ้ดินขาดเยอะครับพี่น้องนะครับ ตักเหมือนจะเสร็จ แต่ก็ไม่เสร็จสักทีนะพี่น้องกับอาจารย์เดียวนะครับ ต้องรีบครับวันนี้นะครับ พรุ่งนี้จะได้เคลื่อนย้ายครับพี่น้องนะครับ โอ้ยฝุ่น งานรอเพียบครับตอนนี้ รถทีมงานก็ไม่ว่างอีกนะครับ ต้องรีบนะครับ ต้องรีบแล้วนะครับ วันนี้ต้องต่อเวลานะครับ ตามจริงต้องเลิก5 โมงแล้วพี่น้อง ดูเวลาก่อนอ๋อต่อครับ ต้องต่อเวลา6 โมงครับ ถึง6 โมงแล้ววันนี้นะครับ ช่วงใกล้ๆเลยนะครับนี่ ดูการทำงานนะครับพี่น้องใครที่ชอบ Super XM เนาะ นะครับ บูมยาวเนาะนะครับ รถขุดขนาดกลางนะครับ ใครที่ชอบ Super XM นะครับก็ดูคลิปนี้ครับพี่น้องนะครับดูการทำงานนะครับ ก็ ใช้ดีก็คือบอกก็ใช้ดีนะครับพออยู่กันมานานนะคันนี้นะครับ ต้องลองครับ เนี่ยครับเข้าใจอาจารย์เดียวแล้วทำไมต้องหาดินรองครับพี่น้อง อีกนิดเดียวครับใกล้เสร็จแล้ว ตรงนี้จะเอาไว้เก็บนะดินตรงนี้พี่น้องนะครับตรงนี้ พอเหลือพอขาด ตักวางตักวางครับ ยาวครับได้เปรียบพี่น้อง พี่เขายาวครับ เรามาจะดูตอนขึ้นกันเลยพี่น้องนะครับ ทีนี้ก็ให้อาจารย์เดี่ยวโซโล่ไปครับใกล้เสร็จแล้วพี่น้องนะครับ ยังขาดครับยังขาด ตรงกลางนั้นยังขาดอยู่พี่น้อง ประมาณ 5:30 ครับเสร็จ ประมาณนะ งานนากุ้งนะครับรถแมคโครเนาะนะครับ ตักไปเลยอาจารย์ยังไม่พอละยังขาดอีกเยอะ โอ้เสียงเครื่องเดินเบามากอะ โหมด H นะครับเนี่ย โหมด H นะครับ รถก็ยังเร็วเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ดูข้างนอกดูเห็นได้ชัดเลยครับ ไม่ได้ต่างจากโหมด H เหมือนเมื่อก่อนเลยแขนสั้นนะครับเนี่ย การทำงานเนี่ย นี่ อย่าเพิ่งขึ้นมาตักอีก นี่ครับช่วงไกลนะเนี่ยอยู่ตั้งไกลนะพี่น้อง ยังยืดถึงอ่ะ ยืดถึงอ่ะภาษาอีสานยืดนะครับ อย่าเพิ่งมา ทำอะไรบาอาจารย์ อ๋อรองแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวโซโล่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวแล้วครับบัดเนี่ย น่าจะไปเอาดินเพิ่มอีก โอ้ลมแรงครับลมแรง ทำทางขึ้นพี่น้อง ชันเกินขึ้นไม่รอดครับอาจารย์เดียวบอก อ๋อ ตักดินทำทางขึ้นพี่น้อง เอาแบบชัวร์ครับชัวร์ ลงมาข้างล่างครับ ลมแรงเกินพี่น้อง ทำบันไดขึ้นนะ ถ้าภาษาบ้านเราคือทำบันไดเนี่ย เพราะอันนี้มันชันนะครับ มันชันแบบนี้ เอาแบบขึ้นสบายๆดีกว่านะพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับ เอา ได้แล้วครับ เผื่อดินขาดพี่น้อง จ้วงขึ้นไปอีก ขับทั้งวันครับ ไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลยพี่น้อง น่าจะขึ้นแล้วครับเนี่ย ขึ้นยัง เอา ผลักแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะครับ เอาครับ ก็วันนี้เป็นงานถมที่นะครับเนาะ ลอกดินลอกอะไรว่ากันไปเนาะ เนี่ยครับ ถมที่นะครับ แมคโครเอา ใช้แมคโครนะครับ ถมที่ปรับพื้นที่เนาะ กับแมคโคร 140 LC Super XM นะครับ บูมยาว 12 เมตรนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ พรุ่งนี้ก็มาแต่งสโลป เก็บสโลป เก็บสโลปด้านข้างเนาะ ก็เสร็จเตรียมย้ายรถนะครับ กับงานตอนดินนะครับ บูมยาวๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะชื่นชอบกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครสะเมิงด้วยกับทีมงานน้องแทรกเตอร์นะครับผม ครับ โดยอาจารย์เดียวครับ ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you again.